กฟผ.จับมือเมืองพัทยาและ ทช.วางปะการังเทียมจากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าแรงสูง ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล กฟผ.จับมือเมืองพัทยาและ ทช.จัดกิจกรรมวางปะการังเทียมจากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าแรงสูง ครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลบริเวณเกาะล้าน เกาะสาก พร้อมสร้างแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเลสอดคล้องหลัก Circular Economy และใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือ กฟผ.ร่วมกับเมืองพัทยาและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง หรือ ทช.จัดกิจกรรมจัดวางฐานลงเกาะปะการัง จากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้โครงการบ้านปลาปะการังเทียมจากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าของ กฟผ.โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ศรีวงษ์ชัย รองปลัดเมืองพัทยาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายธเนศมั่นน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สอง ทช.นายวิสิทธิ์ ปฐมเจริญโรจน์ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคกลาง กฟผ.หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดชลบุรี ชมรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวดำน้ำแบบเดินใต้ทะเลหรือ Sea Walker นักดำน้ำอาสาสมัคร ผู้บริหาร และผู้ปฏิบัติงานของ ทช.และ กฟผ.เข้าร่วมกิจกรรมและลงเรือเพื่อนำฐานลงเกาะวางลงในทะเล ณ บริเวณเกาะล้าน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี การดำเนินโครงการบ้านปลากฟผ.กล่าวว่า กฟผ.ได้ดำเนินการโครงการวางบ้านปลาปะการังเทียมจากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติในด้านการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนของรัฐบาล และหลัก Circular Economy หรือระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการหมุนเวียนของทรัพยากรหรือวัสดุกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งกฟผ.ได้ให้ความสำคัญและกำหนดเป็นแนวทางในการดำเนินงาน กิจกรรมในครั้งนี้ กฟผ.ได้ส่งมอบฐานลงเกาะปะการังลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าให้แก่ ทช.เมืองพัทยา และชมรมผู้ประกอบการซีวอล์กเกอร์ตามลำดับ รวมทั้งสิ้นจำนวน สามร้อย ชุด ครอบคลุมพื้นที่ สอง ไร่ แบ่งออกเป็นการนำไปวางที่บริเวณเกาะล้านจำนวน สองร้อย ชุด และบริเวณเกาะสากจำนวน หนึ่งร้อย ชุด เพื่อช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศและทรัพยากรทางทะเล บริเวณเกาะทั้งสองแห่งให้อุดมสมบูรณ์ สร้างแหล่งที่อยู่อาศัยและอนุบาลสัตว์ทะเล รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวทางทะเลเชิงอนุรักษ์ต่อไป
ครับก็เนื่องจากว่ากฟผ.นอกจากมีหน้าที่หลักในการดูแล ผลิตไฟฟ้าให้ พอเพียงต่อการใช้งานในประเทศแล้วเนี่ยเราก็ยังมี หน่วยงานที่ดูแลเรื่องใส่ใจในเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าสิ่งแวดล้อมเสียจะทำให้ ประชาชนอาจจะได้รับผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็มีโครงการที่จะ ช่วยเหลือชุมชนและสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วยเราก็มองว่า ในการฟื้นฟูปะการังเนี่ยนอกจากจะทำให้ ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวได้แล้วเนี่ยก็ยังทำให้ ชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยก็มีแหล่งในการจับปลาเพิ่ม คุณค่าทางเศรษฐกิจของชุมชนได้ด้วยครับ จึงเป็นที่มาที่เราร่วมมือกับทางชุมชนในการทำเรื่องนี้ครับ
ครับต้องต้องเรียนว่าในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดชลบุรีนี่เป็นพื้นที่ที่ ทางทะเลเนี่ยชายฝั่งในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเนี่ยทะเลสวยงามนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกาะล้านก็ดีและเกาะบริวารแล้วก็เกาะสีชังเนี่ยในพื้นที่ที่ใกล้เคียงเนี่ยมีทรัพยากรโดยเฉพาะปะการังเนี่ยก็ค่อนข้างสมบูรณ์และหลังจากที่เกิด สถานการณ์โควิดเนี่ยในสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีการฟื้นตัวแต่อย่างไรก็ตามครับในทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเองเนี่ยก็ได้ประสานงานร่วมมือบูรณาการกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งได้ มีการฟื้นฟูมีนโยบายแนวทางในการฟื้นฟูตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับท่านวราวุฒิศิลปอาชาเนี่ยท่านได้ให้แนวทางในการฟื้นฟูแล้วก็ทางท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่าน จตุพรบุรุษพัฒน์เนี่ยท่านได้กำหนดแนวทางว่าจะต้องมีการในการฟื้นฟูให้มีความสมดุลและสม มีแล้วก็มีมีความยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นในการทำงานในการบูรณาการทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็น partner ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในการที่จะร่วมกันในการอนุรักษ์สงวนแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยในการที่จะดำเนินการซึ่งจริงๆแล้วการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ทำในเรื่องการปลูกป่าบกหรือว่าปลูกป่าชายเลนอย่างเดียวก็จะมีการในการฟื้นฟูการอนุรักษ์ในเรื่องทรัพยากรปะการังด้วยก็จึงได้มีการใช้วั วัสดุจากฐานลงเกาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกถ้วยไฟฟ้าเนี่ยในการที่จะ มาใช้ประโยชน์จากการที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ในทะเล แล้วก็กรมทรัพยากรทางทะเลฝั่งได้มีการทดลองศึกษาเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วว่าวัสดุในลงเกาะตัวนี้มันสามารถที่จะทำให้ปะการังเนี่ยเจริญเติบโตแล้วก็ได้ดีและที่สำคัญก็คือมันไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมครับ
นิราช นันทพล ทิพย์ศรี ข่าว พัชรี ศิริมาก อ่าน